สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ไปปลูกกระเทียมกันนะคะ อันนี้จะเป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ซึ่งซื้อมาทำกับข้าวนะคะ แล้วซื้อมาเยอะก็เลยแบ่งมาปลูกนะคะ ซึ่งอันนี้ปลูกแล้ว สามวันนะคะ อันนี้ปลูกแล้ว เก้าวันนะคะ ความยาวทำไมต่างกันก็คือต่างกันเพราะว่าบางต้นมันมันงอกออกมาแล้วนะคะ มันงอกตั้งแต่ตอนซื้อมาตั้งแต่ยังไม่ปลูกมันก็จะเลยจะโต เร็วกว่าเพื่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาจะเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ เอากระเทียมที่เราซื้อมานะคะ แกะ แกะกาบมันออกก่อนนะคะ เพราะมันจะได้งอกง่ายๆนะคะ จากที่ สังเกตนะคะ ถ้าเราแกะแล้ว เขาจะงอกไวกว่าที่ไม่แกะนะคะ แกะตรงปลายนะคะ ที่จุดตรงปลายนะคะ มันจะเริ่มเขียวๆแล้ว แกะออกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนดินนะคะ ก็สามารถดินใช้ดินปลูกทั่วๆไปนะคะ นี่ก็เป็นดินปลูก ที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ เป็นดินก้ามปูนะคะ ซึ่งกระถางที่ใช้จะเป็น กระถางแบบปกติแบบนี้ก็ได้ หรือใครมีขวดพลาสติกเยอะๆก็เอามาตัดแล้วก็เจาะรูข้างๆนะคะ ก็ใช้ปลูกได้นะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเติมดินกันเลยนะคะ อันนี้เป็นดินที่ซื้อมา อันนี้เขาผสมเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะส่วนผสม ทางร้านขายดินเขาก็จะ ใส่ วัตถุดิบที่ เหมาะกับการปลูกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย นี่กระเทาะกระเทาะนิดนึง ดินจะได้แน่นๆนะคะ มันจะได้ไม่ยุบ หลังจากนั้นก็ เอา จิ้มลงไปเลยนะคะ อย่างนี้ก็งอกแล้วก็จะโตไวมาก กระเทียมนะคะ นอกจากกิน หัวแล้วเราก็ใช้ใบกินได้นะคะ เอามาผัดนะคะ อย่างผัดใส่ตับ ผัดใส่หมูอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หลังจากจิ้มเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเขานิดนึงนะคะ ข้อดีของการใช้ขวด เราก็จะเห็นเวลารดน้ำนะคะ ว่าน้ำไหลลงไปถึงไหนแล้วอย่างนี้ค่ะ เป็นคราบน้ำ หลังจากหลังจากรดน้ำแล้วนะคะ ก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ สัก เขาเรียกว่าพอเขายาวประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มเอาไว้ตรงแดดได้ แล้วเขาก็ได้แดดเขาก็จะยาวดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเก็บเราใบไปรับประทานได้นะคะ อ่าวันนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ